สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาสองคนโสดชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สิบ ไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ คุณอาจจะทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทกับความสัมพันธ์ ทุ่มเทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พยายามดูแลเอาใจใส่ พยายามแบกความสัมพันธ์นะคะ ปัญหาต่างๆที่มี เอ่อ เขาเรียกว่าความรับผิดชอบหน้าที่ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ คุณแบกไว้อยู่คนเดียวแล้วมันเหนื่อยมันหนักมากๆคนเรา อะไรก็ตามที่มันเหนื่อยมันหนักมากๆค่ะ ตอนแรกมันเหมือนกับอ่ะอดไม่เป็นไร เรา เรา เราเดี๋ยวมันผ่านไปได้อดทนนะคะ แต่พอผ่านไปในระยะเวลาที่มากขึ้นนะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มีอยู่บนบ่ามันหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งบางทีเราแบกไม่ไหว นะคะ แล้วจะต้องปล่อยมันไป อ่ะ คุณเลยกลายมาเป็นคนโสดนะคะ สองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนโสดที่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว อาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็แล้วแต่นะคะ แต่เป็นการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน แล้ว ปัญหาในความสัมพันธ์นี้เกิดจากมีบุคคลที่สามเข้ามา มีโอกาสใหม่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะมาจากทางคุณหรือทางเขานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่า ที่มันเกิดขึ้นมาค่ะ ตัวคุณรู้สึกว่ามันหนักเกินไปละ นะคะ มันเป็นปัญหาที่ยากที่จะแก้ไข แล้วบางครั้งบางทีเราแก้คนเดียวไม่ได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เออ ก็เลยทำให้ ชาวธาตุลมเนี่ยเลือกที่จะออกมาเป็นคนโสดนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวธาตุลมอาจจะเป็นคนโสดที่มีคนที่เข้ามา แต่ตัวคุณเหมือนกับยังไม่ได้สนใจนะคะ ที่ผ่านมาคุณก็โสดแหละค่ะนะคะ แล้วก็ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องความมั่นคงเรื่องความสุขในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้อง หลานๆอะไรประมาณนี้ อืมนะคะ แล้ว รู้สึกว่าแค่นี้ เวลาก็หมดแล้วในวันต่อวันนะคะ เลยไม่ได้รีบหรือไม่ได้สนใจ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีคนเข้ามาตลอด แต่ตัวคุณก็ได้แค่คุยๆนะคะ ยังไม่ได้แบบ คิดที่จะสละโสดขนาดนั้นนะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hierophant Hierophant ขึ้นมาแบบไพ่พระไพ่ของคนโสดขึ้นมาทุกคลิปที่เป็นคนโสดเลยนะคะ แล้วขึ้นมาในตำแหน่งเดิมด้วยนะ เออ ไพ่สี่ สี่ดาบค่ะ หนึ่งดาบนะคะ และ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด ในเดือนนี้มี มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าตัวคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะสละโสดนะคะ แต่ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสเปิดใจไหม ก็ยังรอดูความพยายามของคนที่เข้ามาอยู่ ว่าเขาจะมี ความอุตสาหะความมานะที่จะทลายกำแพงของคุณหรือไม่นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ชาว ธาตุลมเนี่ยบางคนนะคะ ก็เลือกที่จะ อยู่แบบโสดๆไปเลยอะ่ะ เออ บางคนก็ไม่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 เลือกใครค่ะ ไม่เอาใครเลยนะคะ คนที่เข้ามาก็คือบล็อกหมดทุกช่องทาง เออ โสดดีกว่า โสดแล้วสบายใจกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด กับคนที่คุณนึกถึงไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน เดี๋ยวเรามาดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดคุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคนในใจของคุณคนคนนั้นนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดวิล หนึ่งไม้เท้า ไพ่ The Lover นะคะ และเป็นไพ่ The Sun ค่ะ ชาวธาตุลมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา อืม ถามว่า คุณชอบเขาไหมอะ เขาหน้าตาดีไหมอะเขาหน้าตาดีนะคะ ไม่ได้รังเกียจหรอกนะ แต่รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้น รู้สึกว่าคนคนนี้ อืม ไม่น่าไว้วางใจ ด้วยอิทธิพลของไพ่เดวิลอะค่ะ ตัวคุณสัมผัสได้ว่า ถ้าหากว่าเปิดใจให้กับคนคนนี้ ชีวิตคุณมีปัญหาแน่นอน ชีวิตคุณว้าวุ่นแน่นอนในแต่ละวันนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ เป็นคนที่มีแบบ คนห้อมล้อมรายล้อมเยอะแยะมากมาย เขาไม่น่าจะจริงใจกับเราหรอก อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ คนที่เข้าหาคุณน่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ หกไม้เท้านะคะ ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ แปดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เดทค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ คนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มีชาวธาตุลมนะโดดเด่นในชาวราศีเมถุน มีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะคะ แล้วก็มีชาววันอาทิตย์เนาะ มีชาวพฤษภนะคะ เอ่อ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไร กับคุณ เขาอยากคุยกับคุณนะ เขาอยากที่จะศึกษาเรียนรู้นะคะ คืออยากให้คุณให้โอกาสเขานั่นแหละว่า ถ้าหากว่าได้โอกาสมาแล้วอะเรา คือเขารู้สึกว่าคุณไม่ควรตัดสินเขาไหมอะไรประมาณนี้ เราอาจจะเข้ากันได้ก็ได้ เราอาจจะแบบ คลิกกันก็ได้อะไรประมาณนี้ เออ เขาความจริงแล้วเขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากทำความรู้จักนะคะ ถ้าหากว่ามันมันเป็นคนรักเป็นแฟนกันไม่ได้ เอ้ย เราเป็นเพื่อนกันได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เหมือนกับเขาอยากลองที่จะแบบพยายามดูก่อน อยากให้คุณเปิดใจให้กับเขา อยากทำความรู้จักกัน อืม ถ้ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนก็ให้ ก็แล้วแต่ว่าเราและเขาคิดเหมือนกันหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสดนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบได้เดินไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ สิบเหรียญนะคะ The Moon ค่ะ และเป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนโสด เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ คุณจะกลับมา <laughs> อยู่ในอยู่ในพื้นที่ตัวเอง เออ คุณ คุณ ไม่ยอมเปิดใจให้กับใครเลย อืม นะคะ ถึงคุณจะเปิดใจแต่ความสัมพันธ์มันจะไม่ไปถึงไหนอ่ะ อืม คนถึงคุณจะให้โอกาสเขา แต่มันก็ดูคลุมเครือ มันรู้สึกว่าเซนส์ของคุณน่ะชัดเจนนะ เพราะว่าไพ่ Devil ขึ้นมาใบแรกเลย อืม คุณเชื่อเซนส์ตัวเองได้นะคะ เพราะมันรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณเปิดใจอะความสัมพันธ์นี้แน่นอนว่ามันไม่ชัดเจน หรืออาจจะมีในเรื่องราวของผลประโยชน์ในความสัมพันธ์เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ King เหรียญ World และเป็นไพ่ห้าไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ทาโร่แนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ ไพ่บอกว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ใครคนใดคนหนึ่งที่เข้าหาคุณ อยากรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ ให้ใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวคุณไม่ต้องรีบร้อน แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาฉันไม่ได้อยากพิสูจน์อะไรแล้วก็ฉันก็ไม่ได้อยากที่จะแบบต้องสละโสดหรือต้องการความรักขนาดนั้นก็ปล่อยไป อยู่คนเดียวสบายใจกว่านะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ